นี่คือรีวิว 2026 Range Rover Sport เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 800 คำให้เหมาะสำหรับทำคอนเทนต์รีวิว YouTube หรือบทความคอนวิว 2026 Range Rover Sport สุดยอด SUV หรูหราที่มาพร้อมพลังและเทคโนโลยีแห่งงอนัก Range Rover Sport 2026 ถือว่าเป็นหนึ่งใน SUV ระดับหรูที่ทุกคนรอคอยเพราะ Land Rover ได้พัฒนาและปรับโฉมใหม่ให้ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความสปอร์ตและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์เทคโนโลยีภายในเครื่องยนต์หรือความสะดวกสบายในการขับขี่ทุกอย่างถูกยกระดับให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ที่ผู้ใช้รถคาดหวังทั้งความหรูและความแรงในคันดีซอภายนอกของ Range Rover Sport 2026 ถูกออกแบบให้ดุดันและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED Matrix ดีไซน์เรียวยาวให้ความรู้สึกพรีเมียม กระจังหน้าสไตล์ใหม่ที่ดูกว้างและมีมิติ เสริมความหรูหราพร้อมความสปอร์ต ตัวถังถูกออกแบบให้เพรียวลมมากขึ้น ลดแรงต้านอากาศเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 21-23 นิ้วให้ความรู้สึกมั่นคงและทรงพองโดยสารและความหอปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราที่ Land Rover ตั้งใจใส่ใจทุกรายละเอียดเบาะหนังคุณภาพสูงที่รองรับสรีระได้ดี ปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพร้อมระบบนวดสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบ Curved Display รองรับทั้งระบบ Infotainment Navigation และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้กอจากนี้ยังมีระบบ Ambient Light ที่สามารถปรับได้หลายสีเพื่อสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ระบบเสียง Meridian 3D Surround ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเสมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ตรถนั้นและเครื่องยนต์ต่อ Range Rover Sport 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินดีเซล ไมล์ไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดรวมถึงรุ่น EV ไฟฟ้า 100% ที่เตรียมเปิดตัวในบางตลาดนอปลั๊กอินไฮบริดให้กำลังสูงสุดกว่า 450-500 แรงม้าสามารถขับด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ระยะทางราวๆ 100 น V8 Twin Turbo ให้สมรรถนะสูงสุดกว่า 600 แรงม้าเร่ง0-100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาประมาณ 4 วินาทีถือว่าแรงระดับซูเปอร์คาร์แต่ยังคงความเป็น SUV หรูหรา ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD และช่วงล่าง Adaptive Dynamic Control ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรดมั่นคงมากยิ่งเทคโนโลยีการขับขี่ Range Rover Sport 2026 อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีเพื่อผู้ขับขี่ เช่นบบช่วยขับกึ่งอัตโต Semi Autonomous Drive บบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control บบกล้อง 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันบบ Terrain Response ที่เลือกโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ ทั้งโหมดหิมะโคลนทรายหรือโหมด Eco สำหรับการประหยัดพลังงอวามปลอดความปลอดภัย Range Rover Sport 2026 ติดตั้งฟีเจอร์ขั้นสูงเช่บอบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติแตะบอบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานบอบ Lane Keep Assist และ Blind Spot Monitor ถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงขาคาและความคุ้มค่าสำหรับตลาดโลก ราคาของ Range Rover Sport 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 5-6 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับประเทศและรุ่นย่อย ซึ่งแน่นอนว่าเป็นรถที่จับกลุ่มลูกค้าระดับพรีเมียม แต่เมื่อมองถึงความหรูหราเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ได้รับ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการลงทุนสำหรับคนที่มองหาสุดยอด SUV ที่ทั้งขับสนุกและสร้างภาพลักษณ์ที่โดดเด่นสอรุ Range Rover Sport 2026 คือ SUV ที่ผสมผสานความหรูหราความสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะใช้ขับในเมืองหรือเดินทางท่องเที่ยวในเส้นทางออฟโรด ก็มั่นใจได้ว่ารถคันนี้จะมอบประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้คุณเสมอ หากคุณคือคนที่มองหารถ SUV ระดับหรูที่แตกต่าง และต้องการทั้งความแรงความหรูและภาพลักษณ์ที่เหนือระดับ Range Rover Sport 2026 คือคำตอบที่ใช่ที่สุด ภัยชาโฮทูเมน is set YouTube Title Description Hashtag all tag พี่บาน่าด้าน Thailand Language มี นี่คือรีวิว 2026 Range Rover Sport เป็นภาษาไทยความยาวประมาณ 800 คำให้เหมาะสำหรับทำคอนเทนต์รีวิว YouTube หรือบทความคอนวิว 2026 Range Rover Sport สุดยอด SUV หรูหราที่มาพร้อมพลังและเทคโนโลยีแห่งงอนัก Range Rover Sport 2026 ถือว่าเป็นหนึ่งใน SUV ระดับหรูที่ทุกคนรอคอยเพราะ Land Rover ได้พัฒนาและปรับโฉมใหม่ให้ตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความสปอร์ตและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์เทคโนโลยีภายในเครื่องยนต์หรือความสะดวกสบายในการขับขี่ทุกอย่าง